สวัสดีค่ะพี่น้องแห่งแสงสว่าง DaoJurai จะมาส่งข้อความต่างมิติที่มีการ disclosure เกิดขึ้นมากมายเลย ก็ต่อไปนี้ก็เป็นของจอห์น เอฟ. เคนเนดี จอห์น เอฟ. เคนเนดีก็เป็น president ของอเมริกานะเขาก็มาสวัสดีตอนเช้าอเมริกาแล้วก็โลก ฉันก็คือจอห์น เอฟ. เคนเนดีเป็นประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา และฉันก็รู้สึกยินดีที่ได้กลับมา ฉันน่าจะนำความจริงมาเปิดเผยต่อมนุษยชาติต่อไป วันนี้ฉันก็จะเปิดเผยสิ่งที่แบบเกิดขึ้นจริงเลยเมื่อ 23 ปีที่แล้วในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา แล้ว 2 วันก่อนนะมันก็เป็นวันครบรอบ 23 ปีของเหตุการณ์ 9/11 ก็คือเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2001 ผู้สื่อข่าวเขาก็บอกว่าผู้ก่อการร้ายอัลกออิดะ 19 คนน่ะแล้วก็พวกเขาก็จี้เครื่องบินโดยสาร 4 ลำ โดย 2 ลำมาได้พุ่งชนตึกแฝด World Center ในนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา ส่วนเครื่องบินอีกลำเขาก็ได้พุ่งชนสำนักงานใหญ่เพนตากอนน่ะในเวอร์จิเนีย และเครื่องบินลำสุดท้ายก็ตกในเพนซิลเวเนียในสนามรบ แต่นั่นมันเป็นเรื่องโกหกโดยสิ้นเชิงอ่ะฉันน่ะจะมาเปิดเผยความจริงอ่ะเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะฟังต่อไปนี้ก็คือว่าเนื่องจากตึกแฝดของศูนย์กลางโลกในนิวยอร์กอ่ะมันจะเป็นสำนักงานใหญ่ของระบบการเงินใหม่สำหรับมนุษยชาติ พอพวกกลุ่มมืดน่ะเขาได้รู้เรื่องนี้แล้วก็พวกเขาก็กำลังวางแผนเนี่ยมาหลายปี ว่าจะทำลายอาคารเหล่านี้อย่างไร กองกำลังแห่งแสงของกาเล็กติกอ่ะเขาก็ได้เตือนฝ่ายพันธมิตรว่ากองกำลังแห่งความมืดนะเขากำลังจะวางแผนโจมตีตึกแฝดนี้แต่พวกเขาเขาไม่ได้ตระหนักถึงภัยคุกคามนี้อย่างจริงจังแล้วเขาก็ไม่ได้รักษาสถานที่นั้นนะไว้อย่างดีแล้วกองกำลังแห่งพลังลบหรือว่ากลุ่มมืดเขาก็จึงแอบเข้าไปในตึกลาฟ้า2แห่งนั้นนะแล้วเขาก็วางระเบิดไว้ทั่วอาคารซึ่งทำให้ระเบิดจากระยะไกลได้เหมือนการรื้อถอนที่ควบคุมได้คือมันรุนแรงมาก แล้วในวันที่ 11 กันยายนของปีนั้นน่ะระบบการเงินใหม่ Nesala Gesara เขาก็ reset สกุลเงินทั่วโลกเนี่ยแล้วเขาก็ยกหนี้ทั้งหมดมันจะถูกปล่อยออกมาจากตึกแฝดของศูนย์กลางโลกแต่น่าเศร้านะที่แบบฝ่ายมืดนะเขาหยุดมันโดยให้กองกำลังชั่วร้ายของเขาระเบิดอาคารทั้งสองเนี่ยทั้งสองแห่งโดยไดนาไมต์แล้วคุณอาจจะพูดได้ว่าหลายคนน่ะที่เขาดูวิดีโอสดของเครื่องบินลำที่สองที่พุ่งชนตึกได้นั้นน่ะนั่นไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ภาพสด คืนก่อนหน้านั้นน่ะกลุ่มพลังเชิงลบหรือว่ากลุ่มมืดเนี่ย Negative One เนี่ยเขาก็ได้ให้วิดีโอที่บันทึกไว้ล่วงหน้าของเครื่องบินพาณิชย์ที่สร้างด้วย CGI พุ่งชนตึกแฝดแก่ผู้บริหารแล้วก็ของบริษัทสื่อข่าว ดังนั้นนะทุกคนที่เขาดูข่าวสดแล้วเขาก็เห็นเครื่องบินพุ่งชนตึก ใต้เนี่ยพวกเขาก็กำลังเห็นเวอร์ชั่นที่บันทึกไว้ซึ่งมีเครื่องบินโดยสารเหมือนจริงอ่ะพุ่งชนอาคาร World Center กลุ่มพลังเชิงลบเนี่ย Negative Forces หรือกลุ่มมืดเนี่ยเขามุ่งเน้นหลักอ่ะในการทำให้มนุษยชาติเชื่อว่านี่คือการโจมตีของผู้ก่อการร้ายด้วยเครื่องบินที่ถูกจี้ด้วยวิดีโอของเครื่องบินลำที่2ที่พุ่งชนตึกสูงระฟ้าของตึกแฝดนี้ แล้วพวกเขาก็สร้างวิดีโอปลอมมากมายเลยจากมุมต่างๆด้วย CGI แล้วก็ทำให้เครื่องบินโดยสารนะพุ่งชนตึกสูงมันก็มีวิดีโอหลักเพียงวิดีโอเดียวของเครื่องบินน่ะก็เสมือนจริงที่พุ่งชนตึกเหนือ และวิดีโอการชนกันในอากาศนั้นนะมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือนักเนื่องจากว่าบุคคลที่เขาคาดว่าจะเป็นผู้บันทึกภาพนั้นน่ะเขาก็ในปฏิกิริยาของเขาก็คือเขาก็ไม่เคยพูดคำว่าเครื่องบินตกเลย แล้วสิ่งที่เหล่านี้ มีชีวิตแห่งความมืดใช่ไหม Dark Entities เขาก็ไม่ได้คิดถึงก็คือว่าความจริงที่ว่ามนุษย์น่ะสุ่มๆจะบันทึกอาคารทั้งสองหลังด้วยกล้องของพวกเขา และนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นพอดีแล้วมันก็มีวิดีโอสองภาพจากพื้นดินแล้วก็บนท้องฟ้าที่แสดงให้เห็นว่าตึกทางใต้ไม่ได้ถูกเครื่องบินพาณิชย์ชน แต่กลับมีเพียงการระเบิดที่ส่วนบนสุดของอาคารเท่านั้นนอกจากนี้มันไม่มีใครพูดคำว่าเครื่องบินในวิดีโอใดๆเลย หลายคนจำได้ว่าตึกแฝดของ World Center ถูกทำลายจนหมดสิ้นโดยเครื่องบินเจ็ตสองลำที่ทำให้แบบตึกระฟ้าทั้งสองถล่มจากไฟไหม้คือแทบไม่มีใครรู้ว่ามีอาคารที่3ซึ่งถูกทำลายนั่นก็คือตึก World Trade Center 7 แล้วก็โครงสร้างเนี้ยเขาไม่ได้โดนเครื่องบินปลอมชนแต่ถูกทำลายจนหมดสิ้นจากไฟไหม้ที่ชั้นบนสุด ซึ่งเป็นเรื่องโกหกอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าอาคารทั้ง3หลังเนี้ยเขาพังทลายลงภายในเวลาแบบไม่กี่วินาทีจากไฟไหม้ที่ชั้นบน นั่นก็เป็นไปไม่ได้เช่นแค่เพราะว่าชั้น89พังทลายลงมาจากไฟไหม้มันไม่ได้หมายความว่าชั้น88จะพังตามไปด้วย โดยอัตโนมัตินะแต่จะต้องมีการต้านทานบางอย่างนะในช่วงระยะเวลาหนึ่งเพราะว่าพื้นนั้นนะไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลย พื้นไม่พังทลายพร้อมกันทั้งหมดอ่ะเหมือนเอฟเฟกต์โดมิโนซึ่งเกิดขึ้นในการรื้อถอนแบบควบคุมเมื่ออาคารถูกระเบิดด้วยไดนาไมต์มันมีวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ที่ดับเพลิงสองคนนะเขากำลังถูกสัมภาษณ์หลังจากที่พวกเขาออกมาจากอาคารหนึ่งคนหนึ่งเขาบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดครั้งที่สองภายในอาคาร แล้วก็ อาคารที่2เขาก็บอกว่าอาจมีอาคารอื่นถูกระเบิดแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงไม่กี่คนเขาก็อธิบายการทำลายตึกแฝดแห่งหนึ่งราวกับว่าเป็นชั้นแล้วชั้นเล่า อาคารทั้ง3ของ World Center เนี่ยถูกรื้อถอนภายในเวลาไม่กี่วินาทีเหมือนกับว่าการรื้อถอนแบบควบคุมโดยวัตถุระเบิด ตัวอย่างเช่นเมื่อไม่นานมานี้อาคารเฮิร์ตในลุยเซียนาเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ถูกทำลายภายในเวลาไม่กี่วินาทีด้วยการรื้อถอนแบบควบคุมเช่นเดียวกับตึก World Tower ทั้ง3แห่งในปี 2514 สำนักงานใหญ่ของเพนตากอนก็ซึ่งคาดว่าจะได้รับความเสียหายจากเครื่องบินพาณิชย์ ก็เป็นเรื่องโกหกเช่นกันจริงๆแล้วตึกเนี้ยเขาถูกยิงด้วยขีปนาวุธ มันมีภาพวิดีโอจากกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นนะจาก2มุมในมุมมองแรกทางด้านขวาของหน้าจอมันมีเส้นสีขาวปรากฏขึ้นคือก่อนที่แบบจะพุ่งชนอาคารเพนตากอนน่ะเมื่อพุ่งชนเป้าหมายมันก็จะเกิดการระเบิดขึ้นแต่แบบมันไม่มีสัญญาณของเครื่องบินใดๆมุมมองที่2จากมุมบนซ้ายมันแสดงให้เห็นชัดเจนว่ามันไม่ใช่เครื่องบินน่ะที่พุ่งชนโครงสร้างเพนตากอนแต่มันเป็นขีปนาวุธแล้วก็เครื่องบินพาณิชย์มีขนาดใหญ่ก็จึงมองเห็นได้ง่ายในวิดีโอแม้จะเกิดการระเบิดขึ้นก็ตามนอกจากนี้ยังมีวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งที่ซึ่งแสดงให้เห็นว่า คนเดินถือกล้องเข้าไปใกล้ส่วนที่เสียหายของสำนักงานใหญ่เพนตากอนมาก แล้วก็ซูมเข้าไปด้วยกล้องอีกครั้งหนึ่งคือไม่มีเครื่องบินอยู่ที่นั่นไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของเครื่องบิน ตอนนี้ก็มาดูเครื่องบินลำที่4แล้วก็ลำสุดท้าย ซึ่งคาดว่าจะตกในสนามในเพนซิลเวเนียเนื่องจากว่าผู้โดยสารเขากำลังต่อสู้กับผู้ก่อการร้าย นั่นก็เป็นเรื่องโกหกมันมีวิดีโอที่แสดงให้เห็นจากมุมต่างๆของจุดที่เครื่องบินตกคือไม่มีสัญญาณของเครื่องบินพาณิชย์ขนาดใหญ่ไม่มีชิ้นส่วนใดๆหรือแม้แต่ไฟไหม้เมื่อเครื่องบิน ตกพื้นพวกมันไม่ได้หายไปโดยสิ้นเชิงพื้นดินไม่ใช่มหาสมุทรซึ่งเครื่องบินจะจมลงไปด้านล่างและก็หายไปมีการยิงขีปนาวุธในบริเวณนั้นแทนที่จะเป็นเครื่องบินเจ็ตที่พุ่งชนพื้นดินผู้ก่อการร้ายนักบินและก็ผู้โดยสารทั้งหมดก็ถูกแต่งขึ้นแล้วก็ไม่มีอยู่จริง การสนทนาทางโทรศัพท์ที่บันทึกไว้จากผู้โดยสารจากเครื่องบินพาณิชย์ การสัมภาษณ์โดยคนที่พวกเขารักแล้วก็ผู้คนทั้งหมดที่บอกว่าเห็นเครื่องบินพุ่งชนตึกแฝด ในบทสัมภาษณ์นั้นเขาถูกจัดฉากขึ้น ให้จำไว้ว่ากลุ่มคนชั่วร้ายวางแผนการโจมตีเนี่ยมาหลายปีแล้ว แล้วเป้าหมายของพวกเขาก็คือการหยุดการเปิดตัวระบบการเงินใหม่ในวันนั้นน่ะเพื่อมนุษยชาติซึ่งน่าเสียดายที่พวกเขาทำสำเร็จเหตุผลที่2นะก็คือว่าเพื่อหาข้ออ้างในการก่อสงครามอีกครั้ง นั่นก็คือสงครามต่อต้านการก่อการร้ายเนื่องจากการทำเงินจำนวนมากจากความทุกข์ทรมานของมนุษย์นั้นน่ะมันเป็นเรื่องดีสำหรับธุรกิจ หลังจากเหตุการณ์ 91 ปี 2001 อ่ะแล้วกลุ่มคนชั่วร้ายเขาได้เริ่มสงครามในอิรัก ซึ่งเป็นเรื่องโกหกโดยสิ้นเชิง พวกเขาไม่พบอาวุธทำลายล้างหรือว่าสูงใดๆเลย สาเหตุหลักน่ะที่รัฐบาลอเมริกันน่ะ เขาก็เหมือนกับเขาว่าดำทำสงครามกับอิรักก็เพราะว่าซูดามฮุสเซนน่ะปฏิเสธน่ะที่จะทำตามคำสั่งของพวกเขา เพื่อเขาจะควบคุมแล้วก็ขโมยทรัพยากรจากประเทศ เช่นน้ำมันทองคำแล้วก็สงครามในอัฟกานิสถานน่ะมันเป็นสงครามเพื่อควบคุมธุรกิจยาฝิ่นทั้งหมดในประเทศ ก็เพื่อเขาที่จะทำเงินจำนวนมากอ่ะจากพวกเขา พวกเขาไม่สนใจอ่ะ คือไม่สนใจ ใดๆเลย คือเว้นแต่ว่าพวกเขาจะเข้ามาขัดขวางการค้ายาเสพติด ก็ซึ่งทำให้สหรัฐอเมริกาเขาก็ต้องสูญเสียเงินนะจำนวน 3 ล้านล้านดอลลาร์ในการทำสงครามกับอิรัก แล้วอเมริกาเขาก็ใช้เวลานะ20 ปีนะในอัฟกานิสถานเนี่ย แล้วเขาก็จากข้อมูลที่เปิดเผยอ่ะคือพวกเขาใช้เงินไป 2.3 ล้านล้านดอลลาร์ในการทำสงคราม และสิ่งที่พวกเขาทำสำเร็จนั้นน่ะมันไม่ได้อะไรเลย แล้วกองทัพสหรัฐน่ะเขาก็ถอนตัวออกไปเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2021 ก็โดยทิ้งอุปกรณ์ทางทหารนะมูลค่า 7.12 พันล้านล้านไว้ข้างหลัง แล้วเหมือนตาลีเขาก็บันทึกคือคนน่ะเขาก็บันทึกเขาก็ยึดครองทั้งประเทศแล้วก็ปกครองมาเป็นเวลา 3 ปีแล้ว มันก็เป็นระบบการปกครองที่แบบกดขี่มาก โดยเฉพาะกับผู้หญิงนะ เช่นคือเขาไม่อนุญาตนะให้ผู้หญิงเขาเรียนต่อเกินเกรด 6 แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ผู้หญิงทำงานในงานส่วนใหญ่ แล้วก็ผู้หญิงห้ามเล่นกีฬา แล้วก็ห้ามอยู่ในสถานที่สาธารณะ เช่นสวนสาธารณะ โรงยิม แล้วก็ร้านอาหาร เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมมา 2024 กลุ่มตาลิบันเขาเรียกว่าตาลิบันเนี่ยเขาก็ได้อวดรถหุ้มเกราะที่สหรัฐน่ะทิ้งไว้ในขบวนพาเหรดทางทหาร ซึ่งห้ามผู้หญิงเข้าร่วมงานดังกล่าว แล้วรัฐบาลสหรัฐที่เขารับใช้กลุ่มตาลิบันน่ะเขาก็ได้ระเบิด World Trade Center 3 แห่งด้วยวัตถุระเบิด แล้วก็โจมตีอาคารเพนตากอนด้วยขีปนาวุธ และขีปนาวุธลูกที่ 2 เขาก็โจมตีพื้นที่โล่งในเพนซิลเวเนีย เหตุผลที่พวกเขาทำลายอาคาร World Center แห่งที่ 3แล้วก็ทำลายเพนตากอน แล้วก็ปลอมเครื่องบินพาณิชย์น่ะที่ตกในเพนซิลเวเนีย คือเพื่อไม่ให้น่าสงสัยอีกต่อไปว่าเป้าหมายที่แท้จริงก็คือตึกแฝด ไม่มีเครื่องบินหรือว่าผู้ก่อการร้ายที่เขาเกี่ยวข้องกับการโจมตี 91 ที่นิวยอร์กในอเมริกา แล้วรัฐบาลสหรัฐเขาก็ทำเช่นนี้กับพลเมืองและก็มนุษยชาติของตนเองก็คือโดยป้องกันไม่ให้มีการเปิดตัวระบบการเงินใหม่บนโลกในวันนั้น ก็คือพวกฝ่ายมืดเขาป้องกัน แล้วการทำลายตึกแฝด World Trade นะก็ทำให้กองกำลังมืดบนโลกมีข้ออ้าง ก็คือในการที่จะเริ่มสงคราม2ครั้งในอิรักแล้วก็อัฟกานิสถาน อุตสาหกรรมการทหารของฝ่ายต่อต้านน่ะเขาทำเงินได้มากมายเลยในขณะที่แบบมนุษย์จำนวนมากเขาถูกบังคับให้ออกจากร่างก็คือแบบมีคนตายมากมายหรือว่าตายจากไปเนี่ย แต่ตามรายงานระบุว่าสงครามทั้งสองครั้งอ่ะ มันมีค่าใช้จ่ายถึง 5.3 ล้านล้านดอลลาร์ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเงินมันมากกว่าที่เปิดเผยเสียอีก คือตัวเลขอยู่ที่10ล้านล้านดอลลาร์ ผู้รักชาติที่รักจากการเปิดเผยเนี่ยคือคุณนะก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนนะว่าคุณไม่สามารถไว้วางใจตัวแทนของคุณได้คือพวกเขาไม่เคยเป็นตัวแทนของคุณจริงๆหรือว่าต้องการให้คุณนะมีชีวิตที่ดี พวกเขาสนใจแค่การทำเงินนะจากความขัดแย้งทางทหารทั่วโลก แล้วก็เห็นมนุษย์นะต้องทนทุกข์ทรมานโปรดจำไว้ว่าพวกเขาว่าไม่สามารถที่จะชนะในการต่อสู้ระหว่างความมืดและก็แสงสว่างนี้ได้ ก็ต้องขอขอบคุณ เอกอัครราชทูตของกองกำลังแสงแห่งกาแล็กติกก็ขอส่งความรักและการสนับสนุนของฉันนะไปยังพี่น้องของฉันความจริงเนี้ยมันจะทำให้คุณนะเป็นอิสระจาก Channel นะคะก็คือจอห์น เอฟ. เคนเนดีนะเขาก็ส่ง Channel นะผ่าน กองกำลังแสงของกาแล็กติกก็คือ The Galactic Light Force นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามมาตื่นรู้เพราะว่าสิ่งต่างๆมากมายที่เรายังไม่รู้มันก็เริ่มเปิดเผยกันขึ้นมานะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะกับการตื่นรู้ในทุกๆคลิปของ DaoJurai ที่ได้ลงมาเพื่อมนุษยชาติได้ตื่นขึ้นขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ